Ask for help.
สิบประโยคภาษาอังกฤษขอความช่วยเหลือ แบบสุภาพ คุณช่วยทำสิ่งนี้ให้หน่อยได้ไหมครับ
Can you give me a hand with this?
รบกวนช่วยหน่อยสักประเดี๋ยวได้ไหมคะ
Could you help me for a second?
คุณช่วยอะไรผมหน่อยได้ไหมครับ
Can I ask you a favor?
ฉันอยากรู้ว่าคุณพอจะช่วยฉันทำสิ่งนี้ได้ไหมคะ
I wonder if you could help me with this?
ผมต้องการความช่วยเหลือครับ ช่วยหน่อยได้ไหมครับ
I could do with some help, please.
ฉันทำคนเดียวไม่ได้ค่ะ คุณพอจะช่วยหน่อยได้ไหมคะ
I can't manage. Can you help?
พอจะช่วยผมทำสิ่งนี้หน่อยได้ไหมครับ
Give me a hand with this, will you?
ขอยืมมือช่วยทำอันนี้หน่อยได้ไหมคะ
Lend me a hand with this, will you?
คุณพอมีเวลาสักครู่ไหมครับ
Could you spare me a moment?
ฉันต้องการความช่วยเหลือค่ะ ช่วยหน่อยนะคะ
I need some help, please.
Thank you for watching my video.